กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็แวะเวียนมาหาทางน้องไอเดียเพิ่น ก็คือมา ให้กำลังใจสองก้ำสองฝ่ายหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าก็จักสิว่าแนวใดเนาะเพราะว่า ทุกคนมันก็ย่อมมีการ ผิดพลาดเสมอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวสิไปโอบไปลมทางครอบครัวแม่น้องไอเดียเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสามมุกดาวันก็มาแบบ ค่ำๆในมื้อนี้เนาะโหป้าโต เอ้าคือตื่นตาแท้มื้อนี้ บ่สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนเด้อโดย เอ้าเมื่อวานนี้แม่มุกมาคือบ่มีสีอันนี้อีหล่ะ ฮะมาใหม่อีกแล้ว โอ้ยมาใหม่เรื่อยแท้นี่ฮะ จบสิ้นบริบูรณ์ได้บัดนี้เนาะอีหล่ะ คักปันยังบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือ ทางเฮากับบ่าวถามมามื้อนี้ก็บ่ได้มีจุดประสงค์หยังเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีแต่ว่า
โดย
มาให้กำลังใจสองกำสองพายเนาะ
สบายดี
เนาะ
โดยเอื้อย
โดย
ก็ ยอมรับแหล้วว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเอื้อยเพิ่นก็ยอมรับผิดพลาดไปแล้วเนาะ
แม่นก็มันผิดพลาดไปแล้วเนาะ
โดย
โดยเพราะว่า
ก็สิ่งที่เอื้อยเฮ็ดผิดไปก็เอื้อยขอยอมรับผิดผู้เดียวหั้นนะ
โดย
สิ่งที่เฮ็ดผิดไปมื้อนี้ก็ ขอเพียงให้มันจบลงแต่เพียงเท่านี้หั้นนะ
อ๋อ
เพราะว่าก็บ่อยากรื้อฟื้นความเก่า
โดย
คันถ้ารื้อฟื้นความเก่าก็มันก็สิบ่จบหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
ก็ทางผู้ใหญ่ใจดีกับแม่น้องไอเดียก็ขอโทษหลายๆเด้อ ทาง FC หลายๆก็ขอโทษทุกสิ่งขอโทษทุกอย่างที่แม่น้องไอเดียไปเฮ็ดไปก็มีเหตุผลเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าก็ ว่าก็ขอโทษพ่อนำเด้อขอโทษพ่อทุกสิ่งที่เว้าเฮ็ดไปมื้อ
โดยโดย
โดยเอื้อย
นี้ขอโทษหลายๆแล้วก็ขอโทษบ่าวเก้านำขอโทษบ่าวเก้านำสิ่งที่แม่น้องไอเดียเฮ็ดไปก็
โดย โดย
บ่ได้ตั้งใจเนาะสิ่งที่เว้าออกไปก็ขอจบแต่เพียงคลิปเท่านี้เนาะบ่อยากเว้าหลายถ้าเว้าหลายก็
โดย โดย มันสิยืดมันสิยาวเนาะมัน
มันสิยืดมันสิยาวอะนะ
โดย
สิบ่จบจักเทื่อนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันสิบ่จบจักเทื่อหั้นนะ ขอเพียงแต่ว่าให้จบเพียงเท่านี้นะบ่อยาก
โดย
โดย
เว้าอีกบ่อยากเว้าความเก่าหั้นนะ
โดย
โดย
คันถ้าว่าเว้าความเก่าไปแล้วก็ มันก็สิบ่จบหั้นนะ
แม่นมันก็สิยืดยาวไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
โดย
คันสิว่าแล้วก็คำเก่าบ่เล่ามันก็ลืมเนาะมีแต่ว่าคันสิว่าแล้วก็คนเรามันเคยผิดพลาดเนาะก็
แม่น
โดย
เชื่อว่าหลายๆคู่หลายๆคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ล้วนแต่มีการผิดพลาดทั้งเบิด
แม่น
ว่าแต่เราน่ะสิให้อภัยกันได้บ่เนาะแต่ก็คือว่าหั้นแหละคันว่าทางเอื้อยเพิ่นสำนึกผิดอีหลีเนาะคือทางมื้อ
โดยโดย
โดย
นี้เรามาก็บ่ได้มีจุดประสงค์หยังก็มีแต่ว่ามาให้กำลังใจสองกำสองฝ่ายเนาะเพราะว่าสิ่งที่
โดย
โดย
มันเกิดขึ้นไปแล้วก็ขอให้ว่ามันเป็นเรื่องอดีตไปเนาะเอื้อยเนาะก็มีแต่ว่า
โดย
บ่ให้เป็นคือเก่าเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่าสิ่งที่เราสำนึกผิดไปแล้วก็มีแต่ว่า กลับมารอบนี้ก็มีแต่ว่าตั้งใจเนาะอยู่กับลูกกับเต้าเป็นทั้งพ่อแล้วก็เป็นทั้งแม่เนาะให้ลูกเนาะอีหล่าเนาะเพราะ
โดย
โดย
ว่าเชื่อว่า ทางน้องไอเดียเพิ่นก็แบบว่าอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มีแม่ที่แบบว่าคอยเคียงข้างมีนั่นมีนี่เนาะ
ลุง
โดย
ก็มีแต่ว่า กลับมารอบนี้ก็ให้เป็นแม่ที่ดีเด้อเด้อ
โดย
คือเราก็บ่ได้อยากนั่นหรอกค่ะแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจสองกำสองฝ่ายเนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่า เอื้อยเพิ่นก็คือสิสำนึกผิดอีหลีจากใจอีหลีเนาะ
โดยเรื่องมัน หรือว่ามันเป็นไปแล้วก็ ให้มันเป็นแม่นให้มันผ่าน
ให้มันผ่านไป
โดย
ไปเนาะ
โดย
แม่นเนาะ
โดย
มีแต่กลับมาก็อยู่แบบครอบครัวที่อบอุ่นซะบัดนี้เนาะ
โดย โดย
คันคือว่าไปหาเงินหาคำก็ เบิ่งแยงทางครอบครัวน้องไอเดียคือเก่าเนาะ
โดย แล้วก็แม่น้องไอเดียว่าอยากขอทางอันบ่าวถาแล้วก็สาวมุกว่า
โดย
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 แม่น้องไอเดียสิบ่รื้อฟื้นความเก่าแล้วก็สิบ่ตอบอีกแล้วความเก่านี่ค่ะ
โดย
โดยโดย
โดย
แล้วก็คันถ้าว่าคนอื่นมาถ่ายก็ แม่น้องไอเดียก็สิบ่ขอตอบแล้วขอเพียงจบคลิปเท่านี้
โดย จบส่ำนี้เนาะ
โดยโดยหรือว่าบ่
โดยขอเพียงจบเท่านี้แล้วก็
บ่เป็นหยัง
บ่ขอตอบหยังหลายนะคันถ้าว่าทางอันเพิ่นมาก็
โดย
สิถามเรื่องใหม่ก็แม่น้องไอเดียสิตอบให้ได้คันถ้าว่าสิถามเรื่องเก่าแม่น้องไอเดียบ่ขอตอบแล้ว
โดย
โดย
เพราะว่าให้จบ
ได้เนาะ
โดย
เพียงแต่เท่านี้หั้นนะ
โดยแม่นๆเนาะเพราะว่าคันเราคือว่าแหละคันเราเว้าไปในคลิปหนึ่งแบบหนึ่งเราเว้าไปคลิปหนึ่งแบบหนึ่งมันก็
มันก็สิไป
โดย
สิไปเรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆเนาะมันก็สิยาวสิยืดไปหั้น่นะ
แม น
แม่น้องไอเดียขอจบเพียงคลิปเท่านี้แหละ
ๆโดยก็บ่
โดย
คันถ้าว่าสิมาสัมภาษณ์ใหม่ก็
เป็นหยังเนาะ
คันเว้าเรื่องใหม่ก็แม่น้องไอเดียก็สิเว้าให้ได้คันถ้าว่าสิถามเรื่องเก่าแม่น้องไอเดียสิขอแบบบ่ตอบแล้ว
โดยเพราะว่า
โดยโดย
เราก็บ่จำเป็นต้องว่าสิถามต่อไปแล้วเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือเอื้อยเพิ่น
โดย
เฮ็ดมาเนาะเพิ่นก็ยอมรับความจริงและเพิ่นก็
แม่น
โดย
สำนึกผิด
โดย
แล้วก็ขอโทษจากใจอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าหั้นแหละก็หลายผู้หลายคนก็เว้ามาหลายอยู่เนาะแต่เราก็ คือว่าแหละมันก็ทุกคนก็ล้วนแต่ว่ามีอดีตเนาะแต่เราก็บ่ถือสากันซะพ่อแม่พี่น้องก็พร้อมให้โอกาสหนึ่งมาก็ ดูตนทางน้องไอเดียเพิ่นได้พ่อแม่พี่น้อ่งเนาะก็เราก็คิดเห็น
แม น
ทำนองแบบว่า คนอื่นมีแม่แม่นบ่ล่ะ
โดย
แบบอบอุ่นนั่นนี่แบบคือช่วงที่ว่าแม่เพิ่นมาเราก็อยากให้น้องเพิ่นได้ช่วงโอกาสดีๆเนาะที่ว่าได้อยู่กับแม่
โดย โดย
เพราะจั่งใดก็ เอื้อยเพิ่นก็คือแม่น้องไอเดียเนาะ
โดย
อีหล่าก็คือสิบ่ได้โกรธแม่ติลูก
โดย
รักแม่คือเก่าเนาะ
อืม
โดย
โดย
แพงแม่คือเก่าเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
โดยโดย
<laughs> โดยแพงแม่คือเก่าเนาะเพราะว่าแม่มีผู้เดียวเด้อรักแม่คือเก่าเนาะโดยแล้วก็พร้อมให้โอกาสแม่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยโดย
ก็คือแม่ก็พร้อมปรับปรุงเนาะ
โดย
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 สิ่งไหนมันบ่ดีเราก็บ่ควรเฮ็ดบัดนี้เนาะ
โดย
โดยก็คือว่าหั้นแหละเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราเฮ็ดลงไปก็ มันก็ล้วนแต่มีเหตุผลของไผของลาวคือกันเนาะ ก็บ่ถือโทษโกรธซาผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเหตุผลแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ถ้าว่าเอื้อยเพิ่นสำนึกผิดจากใจอีหลีก็ ทางเราก็พร้อมให้อภัยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ถือโทษโกรธซาเพิ่นก็ให้เป็นแบบกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นคือเก่าซะเนาะ
โดย โดย
กับหนึ่งมาก็ พ่อเพิ่นก็บ่อยู่แล้วเดี๋ยวนี้เนาะก็ยัง
แม่นพ่อเพิ่นก็เฒ่าแล้วสมุกเอ้ย
บ่พ่อน้องไอเดียบ่ท่า
อ๋อโดยโดย
อันนี้ค่ะเป็นทางพ่อตู้ได้
อืม
โต
เพราะว่าเพิ่นก็ คือว่าหั้นแหละมันก็บ่คือแม่ได้เนาะพ่อ
โดย
แม่
ก็
โดย
แล้วก็บ่คือแม่
แม่น
แม่น
แต่แม่นก็ซ้ำแม่แหละก็อยู่แล้วพ่อก็อยู่นี่แม่ก็อยู่นี่
โดย
โดยโดย
บ่มีบ่อนอันนั้นเด้ค่ะ
<laughs> โดย
บ่มีบ่อนอิงเด้ค่ะ
โดย
แม่นๆเนาะ
ถ้าแม่มาแบบนี้แล้วก็ได้อิงแม่แล้วก็ทั่ว
แม่น
ใครแน่เนาะ
เพิ่งแม่
ก็อย่างน้อยก็
โดยโดย
คันสิว่าแล้วก็บ่เห็นผู้หนึ่งก็ให้เพิ่งผู้หนึ่งว่าซั่นซะให้เห็นผู้หนึ่งเนาะเป็นเสาหลักเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ซะแต่คันคือพ่อนี่ก็ถามว่าเพิ่นดีเพิ่นก็ดีค่ะแต่ว่าคือว่าเพิ่นนี่ก็เพิ่นเป็นคนไทยแม่นบ่อีหล่ะเพิ่นก็จะบ่
แม่นแม่น
โดย
ค่อยแบบว่ามาหาเราเนาะอย่างน้อยก็แบบมีแต่ให้การติดต่อแม่นบ่
แม่น
แต่แม่นี่ถึงสิไปส่ำใดเพิ่นก็กลับมาคือเก่าเพราะว่าเรือนชานลานแป้นอยู่นี่เนาะเราก็อยู่เรือน
โดย โดย
แม่น
กกเรือนเข้าอยู่นี่
โดยโดย
โดย
จั่งใดก็มีแต่ว่า บ่อยากรื้อฟื้นมาปานใดเนาะบ่าวทาเนาะคันว่าเรารื้อฟื้นไปมันก็บ่มีหยังดีขึ้นเนาะ
โดยโดย
โดย
มีแต่แบบว่า <laughs> เรื่องบานปลายไปเท่านั้นเนาะ
แม่น
ทางประตูก็ขอโทษขออภัยเนาะทาง FC ทุกๆคนและก็ทุกๆท่านเนาะ
โดย
ก็สิ่งที่ว่าพอตูเว้าไปผ่านมาก็ แม่นก็แหละให้ กำลังจิตกำลังใจทุกๆคนเนาะอภัยโทษให้ทุกคน ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ แต่นี่พอตู้ก็ยอมรับแต่ว่าเว้าลูกก็ในให้ลูกก็ให้แบบนั้นแต่ว่าลูกมาคือนี้นี่ก็ กลับมาเป็นคนดีพอตู้ก็ดีมุกดีใจก็บ่ได้มีความคิดจิตใจใดๆ
โดย
พอตู้ก็ขอขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดี ก็บ่มีความคิดใดๆก็ เว้าเท่านี้ก็ขอให้จบเท่านี้แล้วพอตู้ก็บ่มีความเว้าหยังหลายเนาะ
โดย
โดย
โดยก็มีแต่ความเว้าแต่จำนี้แหละขอโทษขออภัยนี่แหละแต่ว่าผิดพลาดประการใดก็สิ่งที่บ่ดีก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกท่านทุกประเทศ
โดย โดย โดย
ทุกคนสาธุ
ก็บ่เป็นหยังเนาะมีแต่ว่า
โดย
ให้มันจบเพียงส่ำนี้ซะเนาะทั้งเรื่องนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บัดนี้เฮ็ดแนวใดบัดนี้เอื้อยยังวางแผนไปไทยต่อคือเก่าบ่
แม่น
โอ
อื
ยังสิ้ไปอยู่
ม
ยังสิไปคือเก่าเนาะ
โดย
ไปหาเงินนี่แหละ
หาเงินมาเฮ็ดเรือนบ่
อ๋อ
แม่นหา
แม่น
คืออันได้ขออนุญาตเนาะเอื้อยเนาะเคยได้ยิน บ่แม่นได้ยินดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ได้เบิ่งคลิปรู้สึกว่าทางเอื้อยคือว่าสิไปตั้งใจหาเงินและก็มาสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วก็อิหยัง่แบบให้ทางน้องไอเดียเพิ่นบ่เอื้อย
แม น
แม่น
อืม
ในความจริงตัวนี้
โดยโดย
โดย
คันสิได้
คันสิได้
คันสิได้คือความคิด
อืม
โดยกะ คือว่าสมุก
บ่ได้คือ
โดย
คันสิได้คือความคิด
กะบ่มันบ่มีมื้อหนึ่งกับมื้อหนึ่งก็ต้องไล่เนาะเอ้ยเนาะขาดคือคอบ่ขาดคือเพิ่นเว้า
แม่น
บ่ได้
<laughs>
คันสิได้
คือความ
โดย
คือความ
คิด
แม
คิดก็สาธุ
ก็
่นโดย
คันสิได้
โดย
โยคันสิได้กว่าอันสำน้องไอเดียก็โยก็เก่งเติบแล้วเนาะน้องไอ
ก็ว่า
อ
เดียกันเนาะ
คันบ่ได้คือ
า
โดย
ความคิดก็พอได้ชื่อเข้าก็เอา
โดย
แต่พอได้ซื้อข้าวก็
อืม คันสิว่าแล้วก็
ก็ค่อยไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
พอจุนเจือว่าซั่นซะเนาะพอได้ส่งยื่น
ส่งน้องไอเดียเรียนเนาะ
เล็กๆน้อยๆจุด
อันนั้นแหละ
โดยโดย
สำคัญนี่คือ
เข้าน้ำแล้ว
พอได้ส่งน้องไอเดียเรียนนี่แหละเพราะว่าเพิ่นก็
แล้วก็เฮียน
แม่นการเรียนแล้วก็
ยังน้อยนี่ก็
โดยโดย
กับข้าวเนาะจุดหลักคือตัวนี้คือสำคัญที่สุดเลยเพราะว่าน้องไอเดียเพิ่นนี่ก็ใหญ่แล้วเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วเนาะ
ก็ว่าสิชุกอยู่ทางน้องไอเดียนั่นตัวสำคัญก็ได้
โดยโดย
แม่นแม่นเนาะพอมานี่คนนักเรียนก็แฮ่งเรียนเก่งซ้ำเนาะบ่แม่นเกรด
เพราะว่า
A เลยจ้ะอีหล่ะได้ที่หนึ่งบ่ลูกจะไปโรงเรียนน่ะที่หนึ่งบ่
บอกไว้ลูกได้เกรดหยัง ได้เกรดหยังบ่ฮู้ซะบ่นี่
ได้บ่มักชิปน่ะ
ได้
เออแม่นมักชิปทุกหน้าเจี้ยเลยจังนี่
ได้มักสิบ มักซาวได้ไล่บ่มักซาว
บ่ได้
เพิ่นบ่ให้จ้ะ
อะไรมากล่าว
<laughs> ว่าน้อยเดียวเพิ่นบ่ให้ว่า
โอ้มักซาวก็ได้เนาะ
ได้เกรดหนึ่งหรือเกรดสามลูกเกรดหนึ่งหรือเกรดสาม
สิ เออ
บ่จัก
บ่จัก <laughs> เอ
ยังบ่เข้าใจตัวนี้
บ่จักซ้ำเกรด
มี
อเด้อ
สามว่าสิ
แต่ว่า ฮู้จักว่าได้แต่10มัก10เพิ่นให้
เด้อ อ
เกรดหนึ่งแหละนะเฮาเกรดืหนึ่ง
ม
เขาเอิ้นว่าที่หนึ่ง
โดย
เออที่
ได้
โดย
หนึ่ง10แล้วที่หนึ่งเด้
10 คะแนน 10แล้วได้ที่หนึ่งนั่น
คันมั
<laughs>
กเก้าแล้วเกรดสามเพิ่นเนาะก็
โดย
คันมักเก้าแล้วเกรดสาม
อืม <laughs> ผู้ใดสร้างให้กำลังใจเด้นะ
สร้างให้กำลังใจนะ
<laughs> เอ
สร้างมาให้เพื่อนเจ้าจื้ออยู่
อ
จื่ออยู่บ่ลูก
บ่
โดย
ลุงจอยนะฮะ
จื้อ
อ่า
จื้อฮะจื้อเนาะ
ลุงจอย
ลุงจ้อยแล้ว
โดย
ลุง
ก็
ลุงจอย
จอยแล้วก็ลุงหยัง
<laughs> ได้ซื้อไปเอาเบิ่งปิ่นกล้องไปหาเพิ่นก่อนพ่อแม่
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลุงจอยบ่เอิ้นได้ลุงอันนั้นได้
พี่น้องเอ้ย สำบายดีเด้อไอ้สร้างเฮา
สบายดีเด้อ
ว้าคือออกเลาะตะเวนแท
สบายดีเด้อทุกคนเด้
้
สบายดีเด้ออันนี้คืออันนี้ฝากน้องฝากตัวไว้เด้ออันนี้คือแม่น้องไอเดียเด้อ
อ
<laughs> เด้อเพิ่งจะเห็นกันไปจังนี่
หาสิเห็นกันเนาะ
โอ้งามแม่นบ่
โดย
<laughs> เด้อ
งามอยู่เนาะ
เดี๋ยวยังโสดอยู่ได้ดิฮะ
เอองามงามโอ้ อย่าเด้ออย่าเด้อเดี๋ยวบ่ได้รับบ่ได้นอนเด้อไอ้สร้างมีแต่คนโสดเด้อ
เนาะ
โดย
ไอ้สร้างก็
เออ
โอ้
ไอ้สร้างก็ฉุดจะคนสมุก
โอ้ย
แม่
ฉุดสามคน
สี่ผู้ใด
โอ้
สี่บ่
สี่
แม่น้องไอเดียก็โสดคือกันเนาะ
โอ้ยเนาะ
<laughs> เด้อ
มีแต่คนโสดบัดนี้
โดยโดย
<laughs> อ้าวคนโสดมาพอคนโสดมานี่
โดยเนาะ
จักเฮ็ดอะไรเนาะไปบ่เป็นเลยบัดนี้
<laughs> เด้อ บัดนี้ได้สิได้สร้างบ่จ่ายค่าสร้างวันนี้เนาะไอ้สร้างเฮ็ดให้ฟรี
อ้าวพอดีได้สมุกเลย
<laughs> ฮะ
แม่น้องไอเดียถ้าเพิ่นไปหาเงินหาคำได้ก็บ่ยากนะ
โอ้แบบ
มีไอ้สร้างอยู่แล้วนะ
มีสร้างแล้วเนาะแบบ
ใช่แม
<laughs> เน่ย
น
บ่ต้องเสียเงินนะเนาะ
โอ้
<laughs> เนยแบบว่า
ให้เพิ่นเฮ็ดไปเทื่อละน้อยเนาะ
โดยโดยโดย
เนย เว้าคือสิเว้ากันง่ายอยู่เนาะว่าคนโสดต่อคนโสดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยโดย
แม่น
เด้อแล้วก็คือสิไปไทยครั้งนี้ก็คือแบบวางแผนไว้แล้วบ่เอ่ย
สิ ตอนนี้บ่
โดย
ก็
คือแบบว่าถ้าสมมุติว่าเอื้อยกลับไปไทยรอบนี้แบบ ตั้งใจมีความตั้งใจแนวใดแน่ที่แบบว่าไปครั้งนี้นะ
มีหลายแหละสาอัน สมุกเอ้ยก็มีหลายว่าสิปรับปรุงตัวเองแล้วก็สิเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็สิเฮ็ดให้มันดีขึ้นแล้วก็สิส่งเงินน้องให้น้องเรียน
โดย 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 อ
แล้วก็คันืถ้าว่ามีข้าวมีน้ำก็
ม
สิติดต่อมาทาง ใกล้ๆเรือนนี่แหละสิติดต่อมาเพราะว่า
โดย นำญาติพี่น้องเนาะ
ทางญาติพี่น้องเพราะว่า
โดย
น้องไอเดียกับพ่ออันประตูเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เด้
โอ
โดย
สาว้แก้มก็บ่มีโทรศัพท์แล้วก็มันติดต่อยากหั้นนะ
โดย โดยโดย
โดยโดย
อ๋อโดยโดย
หนึ่งมาก็บ่กล้าก็มีโทรศัพท์เลยเนาะ
มีโทรศัพท์บางเทื่อก็ย้านเพิ่นบ่ว่าง
โดย
โอ
แม่นเพราะว่าเพิ่นถ่ายคลิป
้โดยโดยแม่นเพิ่นถ่ายคลิปเนาะ
แม่น ย้านเพิ่น
แม่น
โดยโดย
บ่ว่างหั้นนะย้านเพิ่น
ๆโดย
อ๋อ
บ่ว่างย้านเพิ่นยากเวียก
นั่นแหละน้องไอเดียจะได้โทรศัพท์
ๆโดยโดย
ให้จะประตูกูมือโอ้ยประตู
<laughs> อยากได้โทรศัพท์บ่อีหล่ะ
อยากได้โทรศัพท์
ได้โทรศัพท์
เออ
โทรศัพท์ไปติดต่อหาแม่บ่
ต่อหาแม่
บ่เป็นหยังเด้อมีแต่ว่าบอกแม่เด้อลูกเด้อแม่เอ้ยไปแล้วตั้งใจเก็บเงินมาแล้วซื้อโทรศัพท์ให้น้องไอเดียเด้อว่าสิพอได้ติดต่อหาแม่ว่าสิเด้อลูกเด้อ
โดย โด
อ
ย
พอได้เงินเนาะสมมุติเนาะพอได้เงินซื้อขนมไปโรงเรียนเนาะ
า เด้อ <laughs> เด้อ
<chuckles> แม่เงิน
อ้าวพอได้ แบบว่าเราไป ลมคอกับของคนอื่นมันก็บ่คักคือของเราเดะเนาะของ
แม่
โดย
เรานี่ลมเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้แต่ว่าเราลมกับของเพิ่นนี่โอ้สูงสุดก็30นาทีนี่ก็เรารู้สึกว่าเกรงใจเพิ่นแล้วเนาะ
โดย
ลมหลายก็บ่ได้เดะบ่าวไทย
แม่น
คันถ้าว่าแม่น้องไอเดียไปนี่ก็
ก็คือ
สิเก็บไว้ส่วนหนึ่งไว้ให้น้องไอเดียแล้วก็สิต่อบัตรส่วนหนึ่งหั้นนะ
อื
อืมแม่นๆ
สิเก็บไว้ให้น้อง
มโดยโดย
เพราะว่า
โดย
คือว่าแหละหนึ่งมาเงินเดือนก็แต่ว่าถ้าว่ามันดีบ่มันก็ดีกว่าบ้านเราเนาะเอื้อย
โดย
แต่ว่าคือเราไปอยู่พู้นก็คือว่าแหละเรื่องค่าบัตรค่าเบอร์เนาะหลายสิ่งหลายอย่างเลยอยู่พู้นเนาะเพราะว่าค่าบัตรนี่ก็เราเที่ยวไปเที่ยวมามันก็
โดย โดย
บ่แม่นแต่ค่าบัตรดอกส่วนหลายนี่ค่ารถเรานี่สำคัญที่สุดเลย
โดย
แม่นค่ารถก็
เนาะ <laughs> มันสิหนักค่ารถ
ค่ารถก็
หลายแต่บ่
อา
673 บาท
ออกไปฮอดถึงที่เลย
โอ้
แม่น
โอ
ป๊าด
673 บาท
้โดยโดย
ขึ้นแล้วเนาะบ่าวทาเนาะแต่
แม่น
แม่
กี้เราไปมีแต่ประมาณแบบอิหยัง8-9บ่อิหยังนี่แหละเนาะสิฮอด 500หั้นนะ
บ่คันถ้าว่าเรานั่งขึ้นรถอันสายบ่แพงก็บ่แพงเดะ
แม่น
โอ
อืม
แต่มัน้สิลำบากแบบเรานั่งเรานอนหั้นนะ
อืม
โดยโดย
แต่ มื้อนี้ก็คันถ้าว่า แม่น้องไอเดียก็สิมาเว้าก็ แล้วก็สิเป็นทั้งพ่อแล้วก็สิเป็นทั้งแม่ให้น้องไอเดียสิบ่ให้น้องไอ้เดียน้อยหน้าไผ
โอ โอ้ดีแล้วดีแล้วเนาะก็
โดยโดยโดยเนาะ
คันคือเอื้อย แบบรับปากเนาะหรือว่าได้เว้าในคลิปนี้ก็ทางเราหรือว่าทาง
โดย
FC ก็คันคือว่าเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็คือสิ
โดย
ดีใจคือกันเนาะบ่าวทาเนาะเพราะอย่างน้อยก็คิดเห็นทางน้องไอเดียเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
ก็คันสิว่าแล้วก็ความสัมพันธ์ก็บ่อยากให้แตกแยกเนาะเพราะว่าแบบอย่างน้อยก็สิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันเป็นรื้อฟื้นความหลังเนาะ
โดย โดย
ก็ช่วงนี้ต่อไปก็สร้างความสัมพันธ์อบอุ่นให้น้องเพิ่นซะเนาะ
แม่น
โดย
ก็ให้เป็นทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ครอบครัวที่อบอุ่น
โดย โดย
อย่างน้อยก็หันหน้ามาบ่เห็นพ่อก็ยังว่ามีแม่เนาะ
โดย
แต่เก่านี่หันหน้ามาเห็นแต่พ่อตู้กินข้าวกับพ่อตู้เนาะอีหล่า <laughs> เออ
<chuckles> เดี๋ยวนี้นอนนำไผอีหล่ะ นอนนำแม่บ่
นอนแล้วบ่เฮือนงามน่ะ
ยัง
ยังบ่
ยังบ่ทันขึ้นเนาะ
มื้อใดขึ้นเฮือนน่ะอีหล่ะ
บ่
ออกพรรษา
ออกพรรษาโอ
ออกพรรษาบ่พ่อ
บอกอันสามมุกให้ว่าเฮานอนใส่เมื่อคืนนี่
้
นอนใช่ลูก
เออบอกเขาได้ว่าเฮานอนใส่เมื่อคืน
นอนในเฮือนแม่น้องพลอย
นอนเฮือนแม่น้องพลอยอีหล่ะก็ไปนอนนำแม่บ่ลูก
โดย
เออไผฉันนอนกระต๊อบน่ะ
ประตู
พ่อตู้ผู้เดียวเอ้
โดย
<laughs>
ยพ่อตู้นอนผู้เดียว
บ่ตู้ผู้เดียวเนาะอันนี้
เฮานอนเมื่อคืนเนี่ยมีหยังแหน่มาพบเฮาค่ะ
ยุง
<laughs> โอ้เป็นอาหารให้ยุงบ่เมื่อคืนนี้โอ้ดีแล้วดีแล้วทำบุญ <laughs> ทำบุญเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดย
มีแนวกินอีกโอ้ ดีเด้มีแนวกินเนาะบ่ล่ะ
โดย
ดีแล้วอีหล่ะก็มีแต่ว่าอยู่ทางพี่ก็ตั้งใจเรียนเด้อล่ะเด้อ
โดย
เรียนให้เก่งๆเด้อ
โดย
แม่น
<laughs>
เรียนให้เก่งแล้วก็ตั้งใจเรียนเนาะ วันนี้ก็คือว่าหั้นแหละอย่างน้อยก็ พ่อตู้ก็บ่ได้อยู่เรือนหลังเก่าแล้วเนาะก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่เนาะที่ว่าเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วย
แม่นก็ โดย
ก็คือทางแม่น้องไอเดียเพิ่นกลับมาครั้งนี้ก็ คือเพิ่นอยากขอโทษและก็สำนึกผิดจากใจอีหลีเนาะ
โดย ก็เฮ็ดจั่งใดมันผิดไปแล้วเนาะ
โดย
โดยก็คือที่กลับมานี่ก็บ่ได้มีจุดประสงค์หยัง
โดยสิ
เออ
โอ้ยสร้างกลับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย
อ้าวอ้ายสร้างเฮากลับไว้เด้อ
สร้างโชคดีเด้อ
มาแล้วเนาะ
โดย
จักเพิ่นมาหยัง
เอาแหละหรือว่ามาเจาะบ่ผู้สาวบ่
<laughs> ได้แม่นอยู่เนาะ
เด้อ แซวเล่นแซวเล่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
บัดนี้หั้นคือที่เอื้อยไปไทยนี่ก็คือมื้อวันที่17บ่เอื้อย
แม่นวันที่17
มื้อนี้วันที่หยังสมุก
12บ่มื้อนี้
12
อืม
อีก5มื้อเด้อีหล่ะ
โดย
แม่สิกลับไปไทยเด้ออีหล่ะสิบ่น้ำตาย้อยแยงบ่ลูก เอา <laughs> เออคิดฮอดก็อดเอาแหล้วเนาะอีหล่ะเนาะ
เอา โดย
เอา
โดย
เอาเคลียร์เอาแม่มุกกับพ่อทาเป็นกำลังใจไหม
คิดว่าโอ้เห็นแม่แล้วลืมแม่มุกก็พอทานแล้วไป
เนาะ
ยัง
จัก
ลืมบ่ได้หรอก
บ่ลืม
ยังบ่ลืมเนาะ
บ่ลืมบ่
โดย
ลืมบ่ได้โอ้ย
<laughs> โดยก็อยากให้อีหล่าก็จื้อทุกคนเด้ออีหล่าเด้อที่ว่าเข้ามาให้การช่วยเหลือทางครอบครัวเจ้าเด้อบ่ให้ลืมเด้อบ่แม่นสิว่าเพิ่นบ่มาแล้วบ่ลืมเด้ออัน
โดย โดย
ลืมเพิ่
โดย
เพิ่นบ่มาแล้วลืมเพิ่นเด้อ
นเด้เนาะ
โดย
ไผถามก็มีแต่โอ้อยู่ในใจน้องไอเดียว่าสิเด้อลูกเด้อ
โดย
จีน้อยเจ้าก็ได้ขึ้นไปนอนขึ้นใหม่เด้ออกพรรษานี่อุ่นเด้เนาะสมุกเนาะ
หักเสมอ
อย่าลืมแม่มุกเด้อขึ้นเฮือนงามน่ะเด้อ
บ่ลืมดอกไอ้มุกซื้อแทวีให้
เออ
โอ้โห ยังจื้อได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ
ยังจื้ออยู่
น้องเพวี
โอ
ซื้อ้ทีวีให้
เป็นอะไรทีวีเจ้าไหนน่ะได้เบิ่งอยู่บ่
เบิ่งได้อยู่บ่
ได้เบิ่งอยู่
เบิ่งทุกมื้อเลยบ่ลูก
อืม
โดย
เจ้าอย่าไปต้องมันเด้อติดผานะยามอันตกแตกเด้มึงเด้
คักกว่าเก่าบ่
โดย
คักกว่าเก่าบ่ลูก
โดย
โอ
นี่ลูกอันเพิ่นบอกอย่าไปต้องมันนะลูกเด้อ
้
อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
<laughs> โดย
โดย
ดื้อเลยอัน มันแตกแล้วก็แม่มุกก็บ่ซื้อให้แล้วบัดนี้
เบิดแล้ว
หมด
เนาะ
บาดนี้แม่มุกแฮงบ่มีเงินซ้ำนี่ก็เงินอันเงินแม่น
หมดเลย
เอื้อยเนาะ
แม่น
เงินแม่น้องไอเดียเด้น่ะแม่ส่ง <laughs> แม่ส่ง แม่ฮักคือทางฝั่งไทยเนาะ
โดยโดย ทั้ง
เพิ่นก็ มาว่าก่อน
โดย
โดย
จะเว้ากันก็ได้เนาะ
อาจจะเว้าก่อนก็ได้เนาะ
<laughs>
โดยก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ทั้งสองกับสองฝ่ายทั้งน้องไอเดียทั้งครอบครัวแล้วก็ทั้งแม่น้องไอเดียเนาะ
โดย
โดยโดย
มีแต่ว่าตั้งหน้าตั้งตากันใหม่ซะบัดนี้เนาะ
โดยโดย
คือไปหาเงินหาคำก็ตั้งมุกตั้งใจ
โดย
เก็บเงินเก็บคำพอได้มาแล้วก็มาอยู่นำลูกนำเต้าเนาะอีหล่ะเนาะ
แม่น
โดย
โดย
ขอบคุณพ่อลูก
ขอบคุณพ่อแม่
<laughs>
ขอ
ป้าลุงด้วยล่ะ
ขอบคุณลูก
เด้อ
เฮ็ดหยังก็
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ขอบใจเด้อ
ทุก
นี่
สิ่งทุกอย่างที่ลูกที่แบบว่าให้การช่วยเหลือทางครอบครัวน้องไอเดียเด้อว่าสิเด้อ
โดย
โดย
ขอขอบคุณขอบคุณเด้อแม่มุกแกพ่อทาที่มาช่วยเหลือน้องไอ
เด้อ เด้อ ป้าลุงพร้อมลูกป้าลุงทุกคน
ป้าลุ งทุกคน
ป้าลูกทุกคน
โดย
ที่มาช่วยเหลือน้องไอเดียกับแม่น้องไอเดีย
โดย
ความ
กับพ่อตู้
เก็บประตูความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดินทางตลอดปลอดภัยขอให้มันยืนเด้อขอให้รวยมันหนาเด้อสาธุ
เด้อ โดย
ขอบคุณนั้นพอหักอีกเด้อ ขอบคุณที่พอหักลูก
โดย โดย
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อฮัก
โดย
ที่มาช่วยเหลือน้องไอเดียเก็บพ่อตู้เก็บน้องไอเดียเก็บแม่น้องไอเดีย
โดย
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดินทางตลอดปลอดภัยขอให้แม่ยืนเด้อขอให้รวยมันหนาเด้อสา
ส
ธุ
สาธุเนาะอ๋อเนาะสมุก
าธุเนาะ ไหลลิดลิด
แม่นเนาะเพิ่นบ่เพิ่
เออ
อันนี้ก็
นถนัดแล้วสมุกเอ้ย
เด้
อืม
อ
ทางพ่อตู้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะทุกประเทศ
โดยพ่อ
นับแต่ประเทศลาวประเทศไทยและก็ประเทศนอก
โดย
และกระทั่งพ่อหักน้องไอเดียที่มาเฮ็ดเฮือนให้น้องไอเดียกับพ่อตู้นี้ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเป็นโฮมโพโฮมชัยให้ลูกให้หลานเด้อขอให้
โดย
อยู่ดีมีแฮงขอให้มีแต่ความ ที่ว่า <coughs> ที่ดีเนาะคนที่ว่ามาเฮ็ดให้ก็พ่อตู้ก็นับถือเป็นลูกเป็นเต้าเด้อมีแต่ความฮักและมีแต่ความแพงเด้อเหตุบ่ให้มาผ่านมารบ่ให้มาใกล้
โดย โดย
เหมือนมาช่วยชำใดก็ขอให้ไล่กลับคืนให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ตัวนี้ต่อไปก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสาธุ
โดย สาธุเนาะ
สาธุเนาะอืม
โอ้เด้อมื้อนี้ก็แม่น้องไอเดียก็สิบ่เว้าหยังหลายเนาะ มื้อนี้ก็แม่น้องไอเดียก็สิมาขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะแล้วก็ทางประเทศไทยแล้วก็ทางประเทศนอกแล้วก็ทางอันพ่อฮักแม่ฮักอันน้องไอเดียเนาะแล้วก็ทางป้าทางลุงอาวๆเนาะก็ขอขอบมุกขอขอบใจทุกคนเนาะเพราะว่า
โดย
ที่มาได้เรือนหลังหนึ่งก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆก็เพราะว่าแม่น้องไอเดียก็รู้สึกผิดทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละเนาะ
โดยเอ้ย
แล้วก็ ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อก็ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อสาธุ
ส
ส
สา
าธุ
าธุ
ธุ
เนาะ
เนาะโดย
อ่า ก็
ก็คือพ่อฮักแม่ฮักเพิ่นอยากมาเยี่ยมยามก็มาเยี่ยมได้เนาะพ่อเนาะ
ได้แ
ได้
ก็
มี
ฮ่ง
โดย
แต่ยินดีต้อนรับ
ดีใจ
ยินดีต้อนรับเสมอ
เลยเนาะ
แฮ่งดีใจ
เนาะ โดยโดย
<laughs> โดย
แต่ได้ยินคำเพิ่นเว้าก็ยังว่าพ่อตู้นี่ก็ดีใจแหละ
โดยโดย
เพิ่นว่าเป็นลูกอันนั้นพ่อตู้แฮ่งดีใจ
โดย อ
โดยโดืย
มโดยดีใจแล้วดีใจแล้ว
เนาะ
จั่งใดก็มีแต่ว่าให้จบสิ้นเพียงส่ำนี้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
บัดนี้เนาะก็สิบ่รื้อฟื้นความเก่าแล้วก็
โดย โดย
มีแต่ว่าเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่เนาะ
แม่น โดยโดย
โดย
แล้วก็เปลี่ยนคนใหม่แต่
โดย
โดย
ใจเก่า
โดย
โดย
โอ้บ่แม่นใจเก่าเด้เนาะ
ใจใหม่
ใจไหม
<laughs> ใจใหม่ร่างเก่าเนาะ
ใจใหม่ คนเก่าเนาะ
โดย
<laughs> ใจเก่าก็คือเก่าแหล้วเนาะเนาะ
ปรับปรุงปรับเปลี่ยน
โดยโดยโดยเอา
ทุกสิ่งทุก
โดยเนาะ
เปลี่ยนทุกอย่างแต่ร่างเก่า
อย่าง สิ่งที่บ่ดีแล้วบ่เอา
โดย
โดย
เอาแต่สิ่งมันดีๆ
โดย โอเคบัดนี้อีหล่ามีแต่ฟังความพ่อตู้แม่กับแม่เด้อลูกเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
มีแต่แม่มุกกับปะเด้อบัดนี้เด้อ
โดยสบายด
โดยพ่อถากับแม่มุกก็สิได้กลับปะบัดนี้เนาะ
โดี ย โดย
สบายดี
โดยสำบายด
โดยสำบายดีทางเอื้อยและก็ทางพ่อตู้เนาะ
ีทั้งพ่อโดย
โดย
ตลอดปลอดภัยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อการงานเด้อขอให้ร่ำให้รวยนะหาเงินหาทองตลอดให้ได้สมความมาตรปรารถนาสาธุ
โดย ขอบใจเลย โดยสาธุ
ส
อ่ะ
โดยสา
าธุโดย
ธุเนาะ บาดนี้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาก็สิได้ โอเคเนาะบัดนี้สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็มีแต่ว่าให้กำลังใจทั้งสองกรรมสองฝ่ายเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นหรือว่าทางครอบครัวเพิ่นก็สำนึกผิดอีดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง จังใดถ้าว่าผิดพลาดประการใดทางสาวมุกดาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะโดยท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี